สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรพล รุ่งเรือง วันนี้จะมาถ่ายคลิปส่งครูอิสเรศ ตรีพจน์ ระดับชั้นม หนึ่ง นะครับ นี่นะครับอันดับแรกก็จะเป็นเมรุนะครับ ที่ผมพามาดูหรือว่าเมนนะครับ นี่นะครับ เอาไว้เผาศพคนที่เสียชีวิตแล้วนะครับ นี่นะครับ เมรุของวัดลำชะล่าก็อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาผมก็จะพามาดู เขาเรียกว่าศาลาสวดอภิธรรมนะครับ นี่นะครับศาลาแดงๆนะครับ แดงๆขาวๆครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นครัวนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นครัวครับ ครับ ต่อมาผมจะพามาดูศาลาทำบุญนะครับ ที่เอาไว้ทำบุญตอนเช้านะครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยนะครับศาลาทำบุญ เดี๋ยวต่อมาผมจะพามาดูศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ นี่นะครับ ธีมของวัดลำชะล่าคือธีมขาวแดงนะครับ ศาลาสวดอภิธรรมก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่บวชพราหมณ์นะครับ ก็จะมาพักอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูบ่อปลาคาร์ฟของวัดลำชะล่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบ่อปลาคาร์ฟเลยนะครับ นี่ก็คือบ่อปลาคาร์ฟของวัดลำชะล่านะครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยนะครับ จะมีน้ำตกอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ มีปลาหลายตัวเลยครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำของวัดลำชะล่าก็จะเป็นเหล็กเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นกรงอย่างนี้เลยนะครับ มีเขียนด้วยนะครับว่าวัดลำชะล่านะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูโบสถ์เลยนะครับ โบสถ์ของวัดลำชะล่าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่พาเขาไว้สวดวัดเย็นกันนะครับ ทุกห้าโมงเย็นนะครับ นี่ครับ ไปครับ เดินเข้าไปกันเลยครับ นี่นะครับ อากาศวันนี้ก็จะร้อนๆเลยนะครับ ไปครับ ไปชมกันเลยครับ ไปครับ เดินเข้าไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆเลยนะครับ โบสถ์นี้ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ ไปเดินดูรอบๆเลยครับ นี่นะครับ โบสถ์ใหญ่มากเลยนะครับ ไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าต่อไปผมจะพาไปดูท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะอยู่หลังโบสถ์นะครับ ไปครับ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันเลยครับ นี่ครับ และนี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมเลยมาไหว้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูหอระฆังนะครับ นี่นะครับ ด้านขวามือของเราก็คือหอระฆังนะครับ นี่ครับ แดงๆขาวๆครับ อย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับ ธีมวัดลำชะล่าก็คือแดงขาวนะครับ นี่ครับ วิวดีมากเลยครับ ขึ้นมาบนนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับ ลมพัดเย็นมากเลยครับ นี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูยันชั้นสามเลยนะครับ นี่ครับ จะมีบ่อน้ำข้างๆด้วยนะครับ ไปครับ ไม่ให้เสียเวลาผมก็จะพาไปดูเลยนะครับ ชั้นที่สาม ไปเลยครับ มีเพื่อนมาถ่ายด้วยนะครับ นี่ครับ มาชั้นสองแล้วครับ จะพาขึ้นไปชั้นสามเลยครับ ไปกันเลยครับ นะครับ จะขึ้นไปชั้นสามเลยครับ นี่ครับ นี่ก็คือ ชั้นที่มีระฆังอยู่นะครับ ชั้นสามครับ นี่ครับ ครับ ระฆังก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ วิวดีมากครับ นี่ครับ เดินลงมาแล้วนะครับ นะครับ อากาศก็ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูศาลาทำบุญนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะถึงศาลาทำบุญแล้วนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เดินขึ้นไปดูกันเลยครับ ให้เพื่อนนำไปก่อนเลยครับ นี่นะครับก็ถึงแล้วนะครับ ศาลาทำบุญนะครับ ประตูก็จะเป็นกระจกแบบนี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นวิวเลยนะครับ จะเห็นโบสถ์เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ